เอาเก่งขยาว อย่าไปนุ่งแบบนั้นเสีย
อ่าเจริญพร
อากาศมันเย็นแล้ว
ญาติโยม เอามื้อนี้พามาเมืองควายด่างอีก พญาควาย อ่า พามาเมืองเนาะเจ้าของเล่าหัวตะไลมา
เขาเจ้าเห็นกล้วยเขาเจ้าถอยไปเบิ่ง
หัวตะไลมาลงน้ำอาบน้ำอยู่จักหน้อยจังสิขึ้น เดี๋ยวหลวงตาจะพาเมืองหลวงพ่อจะพาไปเมืองอยู่ในสามันกำลังอาบน้ำอยู่ นี่แหละมันก็จะเอาขึ้นมาพี่ละมากิน เพียงกินหยังนี่ละ <coughs> อาบน้ำ มันไล่ไปกินหญ้า กินเพียงเดี๋ยวกำลังสิมาลงน้ำอาบน้ำอยู่ ให้มันอาบน้ำจักหน่อยก่อนมันจังสิขึ้นมา อืม จังเขามาเมืองคักๆ แล้วล่ะหมูด่างข่อยไปทางไหนน้อหมูด่างข่อยบ่
เห็นอยู่จ้าไปทางไหนพวกเนี้ยเพราะว่ามันมันอยากกินข้าวว่ามันกินข้าวอยู่
แตะเก่ามันเห็นหลวงตามามันแล่นมาแล้วเด้ มันสิแล่นนำก้นผู้นั้น ไปใส่กับไปนำเด้อ ควายกะด่าง หมูกะด่างหมากะด่าง มีแต่แนวด่างๆคือเพิ่นว่า เดี๋ยวรอมันอาบน้ำจักหน่อยก่อน กำลังอาบน้ำอยู่ในสานี่พุ่นอยู่ในสาพุ่นเด้อ ตันเห็นมันดอกพูนอยู่ไกลๆพุ่นอยู่ นั่นว่าพุ่น อยู่ไกลๆหมู่พุ่น อ่า บัก แดงบักแดง
หลวงตาไปแว่ไอ้พุ่น
เออ นี่ว่าพุ่น มันสิเตือนมันนอนน้ำก่อน แล้วซุ่มมึงจักหน่อย พูนอยู่มุมๆพุ่นพุ่น หัวขาวเพอเวอร์อยู่พุ่น เดี๋ยวรอมันอาบน้ำก่อน ให้มันขึ้นมาก่อนแต่ว่ามึงคักๆเด้อ รอให้มันอาบน้ำก่อนมันสิเตือนไปหาบ่ได้ดอกให้มันอาบน้ำก่อน ฮ้อนอยู่ เฟี้ยงนี่จ้าง เขาอัดก่อนจักบาท
ยี่สิบสองครับ
อืม บ่แพงดอก คันยี่สิบสอง
ทุ่มรูนรถเกี่ยวนี่รถรถอัดไปเข้าสิบแปดบาทมีเพียงเข้าสีเนี่ย
บ่แพงดอกซุมื้อนี่แต่สมัยตะกี้ก็ ก้อนละสิบสองบาทละหลวงตาอัดตะก้อน
กินก้อนละสิบแปดบาท
ไม่ไม่ขึ้นมาเรื่อยขึ้นมาฮอดยี่สิบห้าบาท
นี่ก็สิเฮ็ดแนว
สมัยหลวงตาสิมาบวชยี่สิบห้าบาทเด้อหลวงตาอัด เอารถเฟี้ยงเอารถแล่นเลย รถรถไถลากแล่นน้ำ ลากน้ำมันให้หน้าเลย ก้อนละยี่สิบห้าบาท
นี่เขาเจ้าอัดจังซี่เลย ยี่สิบยี่สิบสองบาทเขาเจ้าจ้างคนมาเกี่ยวพร้อม
ถ้าอัพรถเกี่ยว สิบแปดบาทครับเดี๋ยวนะต้องให้นา
อืม
ก้อนละสิบแปดบาท
มันดีแล้วเขาซ้ำนั่น ถือว่าถือแล้ว เพราะเพราะก็มันสิถือกเลยว่าเป็นหยังเด้เพราะว่ามันมันรถหลาย รถมันหลายคันผู้ใดเอาแพงผู้นั้นบ่ได้อัด เขาไปหาคันใหม่เขาหมายมันเอาเอาไปแล้วไปแล้วจะไปใส่ป่ะนี่ ฮะ หมูเกียหมูแคะมามาแล้วมาหาหลวงพ่อมาลงมา นักดูด้วย
โอ้หมากัดเกือบตายตัวครับอ่ะ
นั่น คน คนน่ะคนน่ะเบือนเด้อเบือนเด้อ
หมากัดเกือบตาย
ว่ามึงเดียวเด้อ น้ำบ่อาบ น้ำบ่อาบ
อาบไปคู่มือ
น้ำบ่อาบ ขี้ต้ม
อาบไปคู่มือกันมาลุยขี้ตมมือเอา
ขี้ต้มขี้ต้มคนน่ะ โคมอย่างเดียว มึนมึน เอ้ยบัง เอาอันมันละนั่นแม่ยายมันหมาหลายแหม่อยากได้อยู่เด้
มาหลายเลี้ยงบ่ได้
บ่แม่นมัน
แต่ว่าอยู่นี่มันลึงกันแล้ว
มันบ่กัดดอกให้กัดนั่นแต่ว่ามันสิกวนกันแล้วบักหนึงกวนแต่แมวมันก็กวนกันอยู่หั่น หยอกไหม มันหยอกไปแต่สั่ง ก็ อยากได้ยศม่อมอ้วนว่าอั่นหลวงตากะเฮ็ดคอกไว้ก่อนซั่นว่า เมื่อให้มันออกลูกก่อน ให้มันออกลูกก่อนจังสิมาเอาน้ำจากครู
ตาเพิ่นนี่นี่ตาค่อยนั่นล่ะเนี่ยกูให้กล้วยนอนเนี่ย
ตัว
ตาเพิ่นนะเพิ่น
ตัวใดตัวตัวมันมีท้องตัวใด
อะไรจ้ะ
หมู
พูดนอนอยู่พุ่น
อีอีนี่ตัวนี้บ่แม่นตัวนี้
บัดนี้ บ่ตอนนี้ตะปูน่ะแดงกัดลงไปหั่นหลักไป
เออ
ไปดมดาก
เอามันมึนอีหลีเด้อเนาะเรียนเด้อมันหมุน
ไปดมหำผ้าด้วยเหรอ
เออ เฮ้ยหลวงพ่อแห่งบ่มีกางเกงในแหม หลวงพ่อแห่งบ่มีกางเกงในเนาะ <laughs> เออ
ดีๆ
เด็กหน่อยมันมึนเด็กหน่อย
เงิน เสียเด้เห็นตาสีหนาวมาจ่ายเด้อ
<laughs> บักเดื้อบักเดื้อบักเดื้อไปลูกไปจ้าเดื้อ
โอ้ยบ่บ่บ่
พูนนี่แม่ม่านมันอยู่ไกลพุ่น ดมพุ่นนั่นดมพุ่นนี่นี่เนาะมันดื้อเนาะ อ่ะมันคนกับมึนเนาะ พูนอยู่ไกลพุ่นอยู่ ตะมันพุ่น
เอาไปเลี้ยงมันก็เบียดมาพี่เราบ่ได้ไปนอนตาผู้อื่นญาติเพิ่นลำบากคือกัน
เอามันบ่จักคำอยู่มันมึนดีๆเนาะ
เกี่ยวลงมายัดเจ้า
<laughs> เฮ้ย จักกวนจักกวนเล็กน้อยจักกวน <coughs> เล็กน้อยจักกวนมึงดูนั่น ไปไปหากินพุ่นแปง ไป ไปแต่เป็นคนน่ะมึนคัก
ให้มันมีตาเราเนี่ยข่อย คนงานที่มือนึงข่อยมาขุดเนี่ย เอากล้วยมาเปล่ามันจงนอนตา
เอากินแล้วครับปลาเนี่ย
ตากูตายแล้ว
คนมาแล้วอีแม่ปิง มาแล้วเร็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 ว แม่เป้งแม่เป้ง แม่เป้งแม่เป้งมาพี่เร็ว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  บอกเมื่อนี่ไปหาไอ้ายไปไปไปจะมาหมุนหลวงพ่อเลยเถอะ มึงดูพี่น้องเอ้ยมันมึนคักอีเด้ พ่อน่ะพ่อน่ะพ่อน่ะมันจะมาดมโอ้ยเด็กหน่อยมึนปวดปวดไปหาอีวันไปเร็วเร็วเร็วหาอีวันนะ ขับปุ่นมาแล้วขับปุ่นมาแล้ว ขับปุ่นมาแล้วขับปุ่นน่ะ ขับปุ่นมาแล้วขับปุ่นน่ะ ขับปุ่นมันมันทองแล้วมันไกลออกแล้ว ต้น กำลังมาแล้ว มาแล้วอาบน้ำมาแล้ว มันเย็นแล้ว แล้วตอนเป็นบ้าวคนจะสีงามครับ อีกจักสองสามเดือนนี่มาเมืองรอดบ่นี่ เอ้ย
ไปมัดใส่ล่ะมัดจุกุดกับบ่มืดเสีย หนาวแล้วพ่อ ออกแดดมันหนาวออกอากาศ
เออ เด้อ ผูกผูกให้มันเลี่ยมเฟี้ยงพี่ก่อน ให้มันเลี่ยมเฟี้ยง ให้มันถึกแดดแห้งก่อนมันนั่นหนาวอยู่
ว้าวลูกชายมึงเออโอ้คือหนาวเถอะวะ คือหนาวเถอะวะ
ให้มัน นั่นก่อนมันหาวล่ะพูดอะพูดอะพูดอะเพิ่นหาวอ่ะ
วันที่สิบเก้า นี่ก็วันที่
เด็กน้อยก็กวนเด็กน้อยก็กวน เอาอยู่ข้าวปุ้นที่วันพูดได้ไหมเอ้ยนั่นข้าวปุ้นไหมข้าวปุ้นเด้อ
เขาพ่น
ข้าวปุ้นได้นะเอาเอาโดดโดด โดดโดด
เออไปมาเล่นน้ำกัน
มันห่าวน้ำอยู่มันห่าวน้ำ ถือน้ำมันเลยห่าว
กินนมมาที่เนี่ย
เนาะเดี๋ยวน้อยก็อยากนมแม่ตา
ขึ้นมา
เอา
ขึ้นมาลูก
มือนั้นมันได้ตายสี่นาทีหนึ่ง
บ่แม่นบ่ให้ดอกแต่ว่าโตของข่อยมันให้อยู่
แม่มันร้อยร้อยสามสิบ
บ่เคยเห็นเรียกขาวจากตัวที่เคยเห็น เออนี่แหละเพิ่นเพิ่นเล็บเกี้ยวน่ะ
อันนี้อันนี้มันครบอันนี้มันครบหมด ร่างตัวนี่ร่างตัวมันมันมีหน่อยๆขาขากระดำ
หน้ามันกันหน้า
โตกับบ่ด่างเด้แต่ว่าตัวนี้มันด่างเด้ มันออกด่างเลย
เนี่ย
โตมัน
อยู่อยู่นี่ก็มีที่กวนน่ะ
เออ
เนี่ยกวนค่ะ ตัวนี้ก็กวนเนี่ยนี่ก็กวนเนี่ย
อืม
หัวนี่ก็กวนเนี่ยกวนครบเลยเบิดเลยเนี่ย ควรควร
ราคาคงที่ห้าล้านอยู่เหมือนเดิม
อืมบ่ทันได้ว่าดอก
<laughs>
บ่ทันได้ว่า
ยายว่าบ่ทันได้ว่าซั่นตัวใดก็บ่ว่าซั่น <laughs> คุณยายว่า
กะสินำโชคมาให้เรื่อยๆล่ะแม
เออ เออ เพราะว่างวดนี้เต็มเต็มโอ้ยหลวงพ่อลงคลิปมื้อวานมื้อก่อนนี่
่ ตามโตตรงๆเลยแล้ว
ได้ได้ยินแต่ว่าห้าแปดเนาะหลวงพ่อก็
ปกติ
บอกห้าแปดแล้วแต่ว่ามันเลขบ้านเราเต็มเต็มเลยสองห้าแปดเลยโอ้ยถึงหมดบ้านหมดเมียง
ควายนี่สิบ่มีเล็บขาวนี่เนาะยายเนาะบ่ มีเล็บดำบ่แม่นบ่ เล็บดำ ตรงเลย ถือถือเบิด
หมดคุ้มหมดควง
ให้โชคสู่คนผู้ใดมาเอานอกจากคนที่บ่ซื้อ
อ่า เฮียตึมตึมมาลวดบ้านโคกไม้งามบ้านพิสารโนนอุดม
นอกจากคนที่บ่ซื้อเองเท่านั้นเท่านั้น
อ่า บ่ถือแต่แข่งหัวยายว่า
เอ้ยผู้ใดมาก็บอกบ้านเลขที่เลขที่เลย
อ่า บ่ถือแต่แข่งหัวคุณยายว่า <laughs> โอ้ยนี่ล่ะก็ว่าคนบุญ เออบุญนำพา
มาทุกคนมา
วาสนาทรงเพิ่นว่า
มาโชว์โต
อืม เอา
มีแต่ตัวใหญ่
อืม มาเมืองพี่น้องเอ้ยผู้ใดบ่ทันเห็น เออควายกะด่างหมูกะด่างคนกะด่าง <laughs> บ่แม่นเว้าเล่นเด้อมันหัวเพิ่นบ่บ่บ่มีเส้นดำเด้อนั่น
คนกับหัวด่างเถี่ย
คนกับหัวด่างเด้
เอากันนับเขา
บ่แม่น บ่แม่นหลวงพ่อเว้าเล่นเด้เว้าความจริงเด้อนี่
มันไม่ได้เล็บขาวแม่นบ่
เออ
ขาวเบิดละเนี่ย
ขาวหมดยายว่า อันมันยอมไว้คือยายทิพย์กันละแม่นติ
โอ้ยข่อยปล่อยแต่โดนแล้วข่อยบ่ยอมข่อยสิ
เอออย่าไปยอมยายปล่อยมันธรรมชาติโลด
ยายอายุเท่าไหร่ยาย ยายอายุเท่าไหร่ หกสิบ
อายุคุณยายหกสิบปี
สิบรับเบี้ยแล้ว
รับเบี้ยปีนี้แหละ เกิดพร้อมกับแม่ยายผู้
โอ้ยอยากอยากมาเบิ่งบอกมีโชคเตี้ย
ปีเดียว ปีเดียวกับคุณยายผู้
มาพี่มาพี่
พี่สาวใหญ่หลวงพ่อนี่แหละ เอา มาอีกแล้วซ่องหนึ่งอ่ะเอา
พื้นบ่เรียบเด้จับเราเนี่ยเดียวเอ้ยจับงานเนี่ยพื้นบ่เรียบ
ปะทะกันนะมามาปะทะกันดู
อันนี้ช่องใดนะอาจารย์
อันนี้ซ่อง หลวงตามาถาวโร หลวงตาสามารถถาวโร
ออกโทรทัศน์บ่
ออกโทรทัศน์เหรอ ยูทูบ ล่ะมามาก็สิ
อันมัน
ซ่อง
คนมันที่งามคนนี้ได้นะ
อืม
อันถ้ามันแห้งมา เออคนมันที่ออกสีน้ำตาล
อ๋อซ่องไหนเนาะโยมซ่องไหนนั่น
เอาเอาสาดนางบอย
โยมซ่องไหนโยม
ไฟดำนี่มันสีดำนี่เนาะ
โยมซ่องไหนนอน
อันนี้ยิ่งตะเข้าพนะ
ซ่องไหนของโยม
อ๋อลุงแหวงออนทัวร์ครับหลวงพ่อมาตรการ
อ๋อเจริญพร เอาฝากซ่องน้ำไปนะ ซ่องหลวงตากับว่าท่านได้ดังปานใดดอก เปิดสามปีแล้วล่ะหัวตามาดังกันไทยกล้วยดังนี่ล่ะ ฝากน้ำแน่หลวงตาสามารถถาวโร
ผมครับผม
เออเอา
ตาสมาถาวโรนะครับ
จ้า
หลวงตามาเยี่ยมมีโชคครับ
เออมาเยี่ยมวิมิโชคหมู่บ้านไปไทย
โอ้อะไรมาฝากบ้างครับอะไรมาฝากมีโชคบ้างอะ
โอ้ยไม่แต่ความดีความงาม
ความดีความงามบอก
อ่าเอาความดีความงามมาฝาก
อยู่แถวนี้ป่ะครับ
พี่น้อง อยู่ในอาบ้านเฮานี่ละ
มาเนาบ่ครับผมครับ
จ้า
ดีผมครับ
เพราะว่ามาไทยหมู่บ้านบ่ได้ไทยมันไปพูนอยู่กลางป่าหลวงตาลงไปบ่ได้
แม่เจ้าสิลงมาเบิ่งพี่บ่เพียมาบายบ่ แม่มันมัดผูกบ่ล่ะ แม่นผูกอยู่แม่นบ่ให้
เออ มาล้างมาสมือคนน่ะ
ครับหลวงพ่อครับทั้งสองรูปนะครับมาจากวัดใกล้ๆนะครับ
จ้าวัด
ไม่ใกล้ไม่ไกล
บ้านโคกไม่งามนี่แหละวัดพิสารเฮานี่ละ
นี่ยังไงครับเจ้ามีโชคอ่ะกับผู้ดูแลตัวน้อยเจ้าวิเตอร์วิเตอร์สวัสดีวิเตอร์
เจ้าของเพิ่น พระเอกน้อย หรือว่านได้ได้เพิ่นนี่ล่ะเป็นพระเอกน้อยให้
แสดงตัวน้อย
เออ
อ่าวันนี้ก็ดูเจ้าไอ้อะไรนะมีโชคใช่ไหม
เจ้ามีโชค
ผมชื่อครับผมชื่อครับ
สมเสือ
ผมชื่ออีลี
สมเสือคักหมู่บ้านเต็มเต็มสามตัวเลย
โตเลยหลวงพ่อว่า
งวดหน้าเนี่ยงวดหน้าย่านอังอยู่สถานที่
อ่าเขาเลยบอกว่าไม่เชื่ออย่าลบหลู่หลวงพ่อครับ
แมน
เอง
ผู้ใดว่าบ่เสียอย่าลบหลู่มันบ่มันบ่มองบ่เห็นดอกแนวหมู่นี่ ผู้ลางคนมันหาว่า
นี่สิบห้า
โอ้ยเว้าไปซั่นล่ะเพิ่นว่าเด้
ไปสองแล้ว
มันบ่แม่นแล้ว
เออมื้อเช้านี้ก็เอาไปสองเด้
สมชื่อนะครับสมชื่อมีโชคนะครับ
สมซื่อเด้ ก็สั่นก็สั่นผู้เฒ่าโบราณเพิ่นสิถือเนาะ มีแล้วขายก็ไม่ได้ฆ่าก็ไม่ได้เด้
อ่าห้ามขายห้ามฆ่าห้ามขายเอาไว้นะครับ
อ่าห้ามขายห้ามฆ่า ถ้าคุณทำถ้าคุณทำไปแล้วจะมีอันเป็นไปเพิ่นยังบอก
อ๋อ
ความหมายเป็นสั่น
อ่า
เพราะฉะนั้นเงินนี่บ่มีความหมาย
อ่า
จะไปเห็นแต่แก่เงิน
เงินนะครับเนาะ
อ่าผู้ลางคนว้ายพอได้สี่แสนห้าแสนก็ขายแล้วเงินสี่แสนห้าแสนนั่น
เอามาเดี๋ยวเดี๋ยวนี้ไอ้หลวงพ่อเดี๋ยวนี้เท่าไหร่แล้วเนี่ยเจ้ามีโชคอ่ะ
เขาให้ห้าแสนห้าล้าน
ห้าล้านแล้วบอก
วันวันแรกให้ห้าแสนได้สองวันผ่านห้าล้านยังห้าล้านอยู่นี่แต่แกก็ไม่บอกไม่พูดเลย
แรกห้าแสน อ๋อแต่ไม่รู้ว่าใครใช่ไหม
เออเจ้าของก็ไม่ว่าเท่าไหร่เขาก็ไม่ขาย
อ๋อครับตอนวันแรกห้าแสนครับช่วงนี้ประมาณนี้เวลานี้ประมาณห้าล้านนะครับผมนะ
อืม อืม อืม
เอ้ามันจะถึงสิบล้าน
มีคนมาให้แล้วแต่แกไม่ปล่อย
ถึงสิบล้านแท้วันนี้มีโชคเจ้าทำไมมีราคาแต่น้อยแท้
อืม อืม
โอ้ยค่าตัวเจ้ามันแพงกว่าสาวๆแล้วนั่นเอง
ว่าล่อเมืองเสร็จแล้ว
โอ้ไม่ธรรมดาไม่ธรรมดาครับ
นี่แหละเขาว่า
ตัวเล็กแค่นี้อย่าประมาทนะครับเนาะนี่แหละที่ว่าคนมันมีบุญเนาะมันมีบุญมาเกิด แต่คนมีบุญมาเกิดทำบุญเยอะๆนะครับ
ลิ้นลิ้นกับการเพดาน เพดานเนี่ยจับพี่มึงเปียงมันขาวตัว มันจะขาวเด้บ่บ่คือควายธรรมดาเด้
อ่าวันนี้
ควายธรรมดาบ่ขาวบ่หยังเออ
ควายไทยครับพญาควายไทย
อันนี้มันขาวจัดภาคตัว ก็น่ะ
วันนี้จ้า
หมูกระด้างเนาะ ล้อมึงตัว หมูกระด้าง บุญวาสนาทรงเล่าหลายว่าไง มีไง
หมูก็ไว้จังซี่ล่ะว่าติ
ไม่ใช่เฒ่าไม่ใช่เฒ่ามาตะวันไหนไม่ใช่เฒ่าอ่ะนะลำโพงบ่ดีเหรอเนี่ยเอื้อนทำไรตัวหนึ่งบ่ได้ยินเด้อเนี่ย
อันนี้กันเนี่ยหลวงพ่อ
ลำโพงบ่ได้ยินเหรอเตี่ย
ลำโพงปิดแน่แล้ว
ลลำโพงลำโพงบ่ได้ยินเตี่ย
บ่
นี่เขาเอื้อนลำโพงนี่หูนี่
จักมันไปแต่บ่
หลวงพ่อหลวงพ่อบ้านเฮา
เออ เออ
บ่รู้จักแล้ว
บ่บ่ฮู้จักดอกมันนี่เฒ่าบ่ไปเที่ยเนาะ
บ่ไปแล้วมันไปบ่ได้
เออปีนี้เรียกปีแล้ว
แต่จักปี
แปดแปดสิบหกแปดสิบเจ็ด
แปดสิบหกแปดสิบเจ็ด
อืม
เออเอายังแข็งแรงยังยางได้อยู่เก่งเก่ง
แขกมาเบิ่งกล้วย
เออนี่ล่ะ
ไปได้มาได้
เออนี่ล่ะเขาเอิ้นคนบุญเขาเอิ้นคนบุญทำบุญไว้หลายก็แข็งแรงทันล่ะคนเฮาตะกี้แต่ก่อนไปวัดไปว่าบ่เศร้า
ไปก็ซ้ำนี่ล่ะ
เอามาเมื่อนั้นตัวนี้
เฒ่ามาแล้วก็ธรรมดาให้ลูกให้หลานไปต่อเออ
ไป
ใครไปเนี่ย
จำวัดจำหยังก็ไป
ลงรถมาเนี่ยเขาเมาเลย
อืม
เขามักหลายเนี่ยบ้านนั้นน้องแง่ขาวเนี่ย
หมดยุคหมดสมัยเปลี่ยนสมัย
ซื้อซื้อมา
เป็น ช่วงเป็นช่วงไปธรรมดาเอา
เจ็ดสิบแปด
สู่ไปคุณยาย
อืม
เจ็ดสิบแปดมาขายเก้าสิบ
ผู้เฒ่ามาเมืองพญาคุ้ยมาเมืองเจ้ามีโศก
ตัวนั้น
เอาเอาไว้ซ้ำนี่ก่อนเด้อโยมเอ้ยหลวงพ่อกับพามาเมืองกันละมื้อนี้จงมีแต่ความสุขความเจริญสู่ขู่สู่คนอายุวันนะสุขะภาระสู่ขู่สู่คนเด้องวดหน้าคุณยายถือกไหมเด้อคุณยายงวดหน้ามาเอาไหมเด้อเอาสาธุเจริญพร
มาสองตัวเลย